พูนพี่นิ้งพ่ออีกแล้วแอนกะสิเก็บเอาบัดนี้ปาด
ให้น้องแอนเก็บพี่น้อง
เด็กหน่อยๆโอ้ยเบิ่งเบิ่งมันมันมักอยู่ข้างทางเนาะกำลังออก
มันดอก กำลังออกอือมันมาอยู่ข้างทาง
พุ่นนะจ๊ะ
ทางนี่บ่มีรถแล่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาปิด
อืม จะ เออเบิ่ง
เป็นทางปิดเขาให้คนยาง
โพดโพบ่มีรถแล่นพร้อม
เขาบ่ให้รถแล่น
สะดวกสบาย ป่าก็งาม
พูนเขามีก้อนหินกันไว้เขาบ่ให้แล่นเลย
ใส่ก้อนหินโอ้ก้อนหินเมื่อวานเฮาย่างมาหมองนี้ล่ะก้อนหินแต่ว่าก็บ่พ้อเห็ด
เออมองนี้ล่ะ บ่พอเพราะว่ามันถึงโพ
มันเพิ่งใหญ่ ไปจ้ะพุ่นก้อนหินเขาตันทางไว้ถ้าตันทางรถไว้
เขาบ่ให้ลงรถเขาบ่ให้รถแล่น
บ่ให้รถแล่นโอ้ยโผดโพเนาะรถกันแล้วเลี้ยวออกคือเก่า
อืม
<laughs> มันกระจอบแล่นคือเก่าแต่ว่ากะ
แต่ว่ามันก็เป็นป่าแบบธรรมชาติที่แบบว่า
แต่ เออธรรมชาติเนาะ
นั่นบ่แม่นอันนี้ซี่
มาจ้ะเห็ดเผิงหวานกำลังออกโผดโพ โอ้ย
มันมีดอกน้อยข้างๆนำบ่
เผิงหวาน มันหน่อยโพด
มีเวลาเก็บอีกหลาย
เก็บเห็ดนางยางอยู่ข้างทางเก็บเห็ดสบายโพด
นี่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 
นั่นอีกละโอ้ย เอาบ่ได้หาเขาปลายากแล้วจ้ะ
พี่เด้อน้องแอนนี่
พุ่นน่ะ ใส่โอ้
ต่อมานี่เลย
พุ่นน่ะ เก็บเห็ดอยู่ข้างทาง
แถวนี้แล้วมันออกเป็นแถบจ้ะ พูดไปพูด
พุ่นน่ะนี่ อะไรแล้วจ้ะ พุ่นน่ะ โพดโพ น่ารักมาก
หมู่บ้านเขาบ่เห็นเลย
เออเมื่อวานเขาบ่เห็น
เขายางมาก
ยางมาอยู่
มันบ่โผล่มันโผล่หน่อยเขาเนี่ยบ่เห็นแล้วมัน
มันบ่โพ ใหญ่ไว้แห้งเอียงว่ะ
หมู่บ้านพี่กับเบิงอยู่แถวๆนี่เพราะว่ามันเป็นมันออกทุกปี
งงเลย เออ
ที่เก็บทุกปี
งงเลย ใหญ่แบบขามขึ้นเลย
แล้วพ่อแย่
นั่นเห็นบ่จากข้างหน้าน่ะเดี๋ยวอันซูมให้เบิ่งโอ้อันจิ้มให้เบิ่ง นี่ โอ้ยยางมาเมื่อวานท่านโพ
ยางมาหมู่บ้านเขาบ่เห็น
เบิ่งจ้ะ งามแห้ง
ไงว่าอยู่
ใหญ่ไว้โพดโพโอ้ยแต่อยากหัวเนาะ เห็ด
มาหมู่บ้านบ่เห็นแหม
เออบ่เห็น โพดโพ
ไปยัง
ไป ต่อข้างหน้า มาต่อเด็ดดอก นี่จ้า โอ้ยแต่หักตะมุตะมิ
นี่ล่ะเป็นขั้นนอน
ท่านนอนท่านถาก โอ้ย ห่อนแล้วเด้นี่ ห่อนห่อนห่อน มาจ้ะมันเถาแล้วก็มีดอกหนึ่งหน่อยๆไก่ๆมัน
บ่เฒ่าดอกเฮ็ดอันนี้
นี่แม่นบ่
อือเฮ็ดอันหัวอันนี้นี่บ่เฒ่าบ่เฒ่า
เออบ่เถาอีหลี โพดโพ
แต่ว่าถ้าแม่นว่าเฮ็ด
โอ้ยซูปิโลวาเวโรกำลังเกิดจ้ะ
อืม กำลังออก
นี่ ดอกนั่นน่ะกำลังเกิด
เดี๋ยวให้มันหลายๆสิพามาเก็บพี่น้อง
โอ้ย กะมะยางว่าอยู่เดี๋ยวเมื่อวานเนาะพี่หนิงอ่ะแล้ว
อืม
เกิดไว้โพดโพอีกแล้ว
แต่ยังว่าเฮาบ่สามารถ เก็บเฮ็ดได้บ่สุดดอกแต่ยังว่า
สายตาเฮากวดบ่เบิด
เก็บเห็ดได้บ่เบิดสุด
ไป
ไม่ตาย
ไปอีกข้างหน้าจ้า
เดี๋ยวที่แม่ที่ว่า
ย่างอยู่นำทาง แต่อยากหัว
ย่างไปมองเก่าๆนั่นห้อง
ป๊าดมาบ่ทันหมู่บ้าน
ทายทาย
โอ้ยเสียงแหบ <coughs> ย่ำเศร้าหลายเสียงก็แหบ
พี่น้องเบิ่งจ้ะ ขนาดเก็บมือว่านนี่
ย่างมาบ่พอเห็ด
ย่างมาบ่ท่านย่างมาบ่ถึง มันคำก่อน
เออ
เอาเก็บเก็บ
เห็ด เทาทิมนี่จาก
อืม
เสย เอา
เอาหน่อยเก็บ
โอ้ยปลาจนปลาจนแหดคอจ้ะ
อืม ยังดีมีดอกน้อย
อืม โอ้ยยังยังได้อยู่ได้อยู่
อืมได้อยู่ดอกนี้ก็สิได้อยู่
นี่บ่ น่าสิได้อยู่
พูดให้คุณเข้าบ้านได้ขึ้นเด้อค่ะ
นี่
ดอกนี้ก็อันนั้นอยู่
จะค่อยตัดเอา นี่เถาแล้วจ้ะ
เขา
โอ้เสียดายเนาะอันนี้บ่เอาดอกมันเถาละไปไปหาดอกงามๆโอ้เสียดายเด้ถ้าพ่อก้อนหน้านี้เนาะ อืม
ถามว่ามันหน่อยเขาก็แนมบ่เห็นเลย
เออ
ไปสิพาเขาไปเบิ่ง
พุดขึ้นพุดขึ้น
ปลานั่น
ไปไปไปอีกข้างหน้าจ้า ได้ล่ะ
อืม
นี่โอ้
เพิงหวาน
เปิงบ้าน อยู่กลางทางเกือบเหยียบตัวละ
พออยู่
อืม ไป ไปต่อต่อต่อ โอ้ย อ่านตัว ป่ามันก็เลิกเนาะ มันก็บ่มีไผอยากย่างคือว่าล่ะ เขามาเก็บเห็ดเขาก็ ถือกระตาออก เนี่ย
เขาย่างไม่ใช่
อืม ไปเลิกอีกเป็นบ่
เอ๊ะแค่เขาไปหุ่น
เออ
เขาไปเบิ่งเฮ็ดอันนี้ล่ะมันแม่นปลานี่ปลา
มาจ้ะ โอ้ยสอน ทางยาง คุณดอกหนึ่ง อยู่ข้างหน้า จะแม่นเก็บมวน โพดโพ่ หน้าเฮ็ดทางพุ่นพี่นี้ก็เก็บอยู่พุ่น
เก็บเฮ็ดเหลือง
แม่เจ้าเก็บเห็ดเหลืองติเดี๋ยวไปเอาอยู่พุ่น
เอ้ยมาเก็บเอาดอกนี้
อืมบัง แล้วเอาเห็ดเหลือง น้ำกระตามันลายใบ ละ อืม โอ้ยบัง งามคัก ไปจ้ะสองใบกระตา โหดพ่อ
ตาคุณละสองบาท
บ่ค่อย บ่ค่อยสิ เยอะเลย
มานี่ก่อน
ป๊า ดกันนั่นล่ะเอ๊ะเห็นตังเพิ่มเห็นบ่เอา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 
อัน เอา
ฮะ เฮ้นี่ดอกน้อยดอกนึง อัน มันโพดโพ สะออนเห็ดเด้อ
สะออนเฮ็ดเด้อพี่น้องเบิ่ง
เบิ่ง อันจน จนบ่มีแห้งสิ
บ่มีแห้งสิหิว
กรีดล่ะ เออจนบ่มีแห้งสิหิวโพดโพ
น้องแองเมื่อยหลายมื้อวาน
พากันห้องกรีดกราดจนจนเจ็บคอหมด
เออเมื่อคืนเจ็บคอ
เจ็บคอตี
พี่ก็ว่าเป็นหยังพี่จังเจ็บคอ
โพดโพพูดนะ
งาม
มาแม่
พูน พี่น้อง
นี่ นี่ดอกนี้งามแห้ง
อืม
โอ้โห
หันใส่กล้องเนี่ย
อืม
เอาเอาเอาไปไกลอีกแน่จักหน่อยเออ
นั่นงาม
เอาเอาเพิงให้เบิ้งเนี่ยเพิงเพิงเพิง
โอ้โอ้ กระเพิง
ข้างล่างข้างล่าง เออนั่นงามค่ะ
นี่ งามค่ะคุณนะ อ่ะไป
ไปหาต่อจ้ะ
ไปขอบคุณค่ะใส่ข้างหน้าผลเออ
ดอกนี้งามค่ะคุณได้อีกดอกหนึ่งเห็นปะ
โอ้ยโผดพ่อ นี่ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องจ๋า
เออนั่น พี่ดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่งเอ้า
พูนดอกหนึ่ง
โอ้ย
เอาเก็บมาเก็บมา
เอา หนึ่ง
ป้าดอกนี้แม่
อ้วนแห้ง งามบ่
อ้วนขึ้นหนิงเลย
เออ <laughs> หนึ่ง ใช่ละสอง
สอง
คือจังไข่เนาะ
พี่
สอง
<laughs> เอาพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากระตาออกก่อน ใช่ละ
สามนี่
นี่สาม ถ้า
คิดว่าอยู่นี่สิมีอีกแมนอีหลี
ถ้าอันนี้โอ้ยอีหลีตัวละ
สี่ห้าหก
สาม ใช่ละ สี
สี่
่
ห้าหก
ห้าหก เบิ่ง สะอ่อนงามแม่
งามเลย เดี๋ยว
ห้าหก
หาเบิ่งอีกมันต้องมันต้องต้องมีอีกละห้าของแนมบ่เห็น
มันสีคือใบใหม่
พูนขึ้นไปพูน ไปพูนไปขึ้นไปพูน
หก ใส่หนอ
นั่นเห็นบ่
โอ้ทั้งปุ่น
นี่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 
ใส่
นี่นี่นี่เจ็ดแปด
ป้าดเกือบเหยียบ
เก้าสิบ
กำลังเกิด <laughs> ยังบ่เห็น
อืมกำลังออก ปีที่แล้วพี่บ่ได้มายามเพราะว่า
เจ็ด
บ่มีเวลามา
แปด
มาหอดบานเต็มปูน
เก้าสิบ
งามแห้ง
โอ้ยสะอ่อน อืออือ
เก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ยเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ถ่ายถ่ายรูปเนี่ยปลานี่
เอานี่นี่นี่เอาเอาถ่ายรูปไป น่าฮักดี
มึงเนี่ยเห็ดอันนี้
เออเกิดซ้อนกันกับเห็ดอัน
โอ้ย
เกิดซ้อนกันกับเห็ดอีหยังก่อนล่ะ อันซูปิโร
เอาเก็บ
ซูเปโรวาเวโร
เอา สิบเอ็ดดอก
สิบเอ็ดดอก โมเนี่ย โอ้ย โอ้ โผดโพแล้วบ่ คนน่ะ โอ้ยสะอ่อนอ้วนแห้ง นั่นแมนบ่นี่
แมน คิดว่า
เออ
นี่ล่ะถ้าเห็นอันนั้น
อะไร สิบ่ได้เคลียร์ออกซะบ่
เคลียร์เคลียร์ทั่วป่าโลดบัดนี้
เออ
เอาหาอีกบัดนี้ ดีนะปีนี้มาทัน
อืม โอ้ มันก็สิเป็นมนๆอยู่เนาะ บ่มาเบิ่งนี่ มันมนๆนี่เห็นบ่ดอกใหญ่ๆนี่
เออนั่นล่ะมันหายาก
นี่มันมน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นบ่
พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันแนมบ่เห็น นี่
<laughs> ย่างสวนไปสวนมาเกือบเตะ
เอาเก็บ แดดมันส่อง
อืมแดดส่องมันมันก็อัน แย่งตา อืมงามแห้ง
ยังยังบ่สำนึกเท่าแล้วยังบ่สำนึก
แถวแล้วยังบ่สำนึกยังไปโทษแดดมาสิ มันบ่ใช่แล้ว
โทษแดด ไปหาไปเรื่อยๆนั่นป้านี่ล่ะ
หาไปเรื่อยๆเนี่ยเอากระตาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อันแม่งกระจอหัวพ่อแม่งอ๋อนี่ดอกหนึ่งเดี๋ยว เฮ็ดอยู่ไก่ก็เลยถิ่มกระตา โอ้นะ ไปไปเอากระตาก่อน ใส่หลักกระตา
มึงหอบกระตา
ทีมฮอดกระตา
อ้ายอยู่นี่อีกดอกหนึงมาเก็บไหม
บ่อยากได้ทีมกระตาเลยจ้ะพี่นิ่งหอบซี่ตาใส่ล่ะ
นั่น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 อยู่ใต้ไม้นั่น
อ้าวถือไปเนี่ย
เอาหันมาทางพี่หันมาพี่
เอา ปาด พูดน่ะ
นั่งแบบ
นั่งแบบ
ถือกระตา
ใส่
นี่มันอยู่ทางล่างนี่อืม
ออตี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันมาเออ
หันหันกล้องออตี้
แม่บ่เห็นเลย
โอ้ยอยู่ไต่ใหม่พี่ อูดปูดอยู่นี่ ตาดีเนาะ
อ้าวอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง
มาตาดีอยู่ใส่อีกวะเนี่ย
นี่นี่ข้างหลังนี่
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนกล้องซาซา
หมุนกล้องกันซะเดี๋ยวสิตาลาย
อืมเห็นบ่กำลังพู
นี่ อ๋อนี่ โอ้ยแสดงว่ามืออื่นก็
มือพูอีก
พูดขึ้นพูดขึ้น ก็สิหอดมืออื่นบ่นี่เด้
เออ
โอ้บ่แมน
นี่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 เอา
เอ้า
หาเห็ดจังใดพากันหาบ่เห็น
หาเฮ็ดจังได๋เขี่ย เออ
มองเก่าๆได้นี่
มองเก่าๆผ่านไปผ่านมา โอ้ยเนาะไปตา
มาเก็บมา
พุ่น
นี่
<laughs> อันแล้วพี่นี่อันย่างอันย่างผ่านแล้วได้บ่ดอกนี่
ไปย่างผ่านไอ้ใกล้ๆดอกนั่นเด้
ปา ด อันเหยียบแล้วพร้อมเต็มที่อันเหยียบมัน
เออ
โอ้ยอันเหยียบมัน
น่ะ เบิ่งน้องแอนเหยียบเห็ดพี่น้อง
โอ้ย
เหยียบเห็ดมุนอุ้ยปุย
โน่นี่โน่
มันแนมบ่เห็นพี่น้องมันอยู่ใต้อันนี้ใต้ใต้เฟิร์น
อ๋อ โอ้ยเสียดาย
อืม
มูลเบิดอับหับ
เหยียบเห็ดมุนอุ้ยปุย
บ่ย่างดอก
อืมไป บ่มีอนาคต
อีหยังวะ
อนาคตดับเห็ดก็ได้
โอ้ย
ไปย่างหาเบิ่งดีถือกล้องจ้ะเออ
ทั้งในผุนดอกหนึงจ้า เอา สีคือใบใหม่คักเนี่ย อึบ
ตรงนี้มู
นี่
มูอยู่ใส่
เห็ดตับเต่า คือบ้านเฮาคือเห็ดตับเต่าบ้านเฮาเนาะ อึบ
ดอกใหญ่โพดโพ
เออบุ
ดอก้นี้พี่น้อง
ย ขามันพี่เน่ง
งามค่ะ
ปาด
ขาคือขาคนเก็บ
เออ <laughs> หุ่นคือจังหุ่นคนเก็บเนี่ยละจ้า ไป เออพี่นิ้งถ้าพี่นิ้งเก็บเห็ดอันเหลืองก่อนจะเห็ดการตาเรนเลย ภาษาฟินแลนด์ พุ่น แล้วจอบเห็ดเก็บอยู่ทั้งพุ่น นั่นก็สิหาเห็ดอันเพิงถ่ายอยู่ทั้งนี้ โพดโพ ปลาเห็ด แดดออก แย่งตาจ้าเดี๋ยวไอ้ยางไปเบิ่งข้างหน้า มาเบิ่งพี่นิ้งเก็บเห็ดเหลือง
แดงแดง
เออ บุ้ยพูดนะ มาหา
หน่อยๆที่ข้านทายปะ
เห็ดเผิงก็ได้เห็ดเหลืองก็ได้เบิดสู้เห็ดเอาโหลดบานี้เว้ย
เฮ็ดดำพร้อม
เห็ดดำพร้อม
เฮ็ดแต่ดำ
อืม พูดนะ
บ่ได้ให้
พากันสี่ตา
อ้าวคนดีมันบ่แม่น
จ้ะ นี่ดอกนี่น่ารักตะมุตะวิ โอ้ยเบิ่ง งามแฮง
ยูทูบเบอร์
อืมยูทูบเบอร์ สะออนน้ำเห็ด
ผมทั้งข้าง
เอ้ยหนาหักแก โอ้ยอ้วนแห้งแน่นพวกไปไปไปหาต่อ
ไป
ข้างพุ่น
สิพาออกจากป่า
ป้าออกจากป่ากัน ไปไปข้างหน้าอีกดอกนึง โอ้โห อยู่นำทางเฮายางนี่ล่ะ
แถวนี้บ่เป็นป่าเนาะ
อืมโอ้ยแน่นแห้ง พุ่น เอา
เอาแม่สิถือให้กระตาน่ะ
ไป มาขอบคุณค่ะพุ่นน่ะป้าดมีหอดคนถือกระตาให้
เอาไป มีคนถือกระตา ค่าแรงสองร้อย
<laughs> เฮาก็ได้อันกระเป๋า เป้คนละใบหายก็เฮาไปโรงเรียนกัน
กระเป๋าไปไปออกไปห้องสิ
<laughs> ไปโรงเรียนไปข้างหน้า มาจ้ะพี่นิ้งพอเห็ดมันปู
อืม
เบ้ยเอาอีก ถาเราเก็บกัน
พี่น้อง งามค่ะ
จ้ะอยู่ข้างถนน มา โอ้ยโผดโพดอกใหญ่แห้ง
พี่น้องน้องแอนเก็บเห็ด
มา ใหญ่แห้งเบิ่ง อืม
อันนี้เห็ดเผิงหวาน
ใหญ่บ่ ใหญ่แห้ง
ดอกบัวม่วง คนละพันธุ์ คนละสายพันธุ์นะคะสวยมาก
พูดนะ สวยมาก อยู่ติดทางเลย มาไปต่อข้างนอก
พุ่นย่างไปหอดพุ่นจะค่อยทายทางมาก
อืมไป
มันจังสิบ่ย้อนเสีย
นั่นข้างทาง อีกแล้ว อืม สามดอก มันอยู่ติดโขดหิน พูนนะ โผดโพ พูนนะ เบิดขอบขั้วจ้า โอ้ยแดดกำลังออก แสบตาเด้อบัดนี้ซ่องบ่หาเห็ด บ่เห็นเห็ดไหม ไปย่างไปข้างหน้าอีก ไปเบิ่งอยู่ข้างหน้า มีอยู่บ่อยู่พุ่น โอ้มันย้อนแสง แสบตาเอ้า
ฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนโอ้นั่น เห็ดเพิงหวาน
อันนี้เพิงหวานหัวบัวม่วง
อืม
คนละสายพันธุ์นะคะ
คนละแบบ หวานคนละแบบ
มันบ่แม่นคนละสายพันธุ์แต่มันเกิดน้ำปลาต่างกัน
ไป โอ้ย ฮ้อนเอ้าพี่นิ้งก็ถอดเสื้อแล้วล่ะจ้า
ถอดเสื้อแล้ว
ฮ้อนฮ้อน เพิงหวาน พัดอยู่ใต้ น่ารักมาก แล้วกระทั่งพุ่นมาพี่นิ้ง มามา โอ้ยนักกระตาเห็ด ยาวมายาวมา พุ่นนะ
นี่ดอกนึง
อืม พุ่นนะ
นี่ดอกใหญ่
โอ้ย
ดอกใหญ่นี่เก็บได้เลย
ขามันอ้วนแฮง นี่นะ โอ้ย ผมไปเบิ่งดอกใหญ่จ้า ดอกใหญ่ มันกี่สิได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเอาไปปาดบ้างเนาะ น่าสิได้เพราะว่านี่มันยังขาวๆอยู่
ได้อยู่เฮ็ดอันนี้นะ
อืม ไป เขาเก็บแล้วผึ่งโพ
นี่เขาเก็บแล้วนี่เห็นบ่
เออห้อยเขาตัดขา
มือว่าน
โผล่อีก
โคอีกนี่
อืม อืมใหญ่ไว้แห้งอีหยังวะ บุ้ย เขาเก็บใหม่ๆ